สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาแอบดูหนังเรื่อง Our Blooming Youth วัยเยาว์ที่ผลิบาน อี พี สิบเก้า ค่ะ พวกนางในที่เข้ามาเจอแจอีที่กำลังถือมีดอยู่ ก็พากันตกใจวิ่งหนีไป แจอีก็วางมีดจากมือ มองไปที่โซอึนแล้วก็ร้องไห้สะอื้นอย่างหนัก พ่อแจอีเขียนจดหมายลับมาให้เสนาซ้าย บอกว่าฝนตกหนักแล้วมีป้ายหินสลักลอยน้ำมา พระทายาทก็ถามว่าป้ายหลุมศพเหรอ มาอยู่ในพื้นที่ตระกูลมินได้ยังไง เสนาซ้ายบอกว่าหินสลักนั้นไม่ได้ฝังในพื้นที่ทั่วไป แต่เป็นพื้นที่ของกษัตริย์ รัฐายาทเสริมว่าเช่นนั้นก็มีคนสร้างสุสานตระกูลในพื้นที่ของราชวงศ์ ถ้าใครสร้างสุสานทับที่ดินที่เตรียมไว้ให้กษัตริย์ ก็ไม่ต่างจากการประกาศว่าจะให้ลูกหลานตัวเองครอบครองบัลลังก์แทน พ่อแจอีบอกว่าเจ้าของป้ายหลุมศพนั้นคือซงซูชอน หรือซงหัวหน้ากลุ่มบยอกชอนนั่นเอง เสนาซ้ายก็เอาข้อความที่ถอดจากจดหมายลับของพ่อแจอีให้รัชายาทดู พออ่านถึงท่อนซงฮยอน ลูกชายของซงซูชอน เกิดวันที่เก้าปีมะเสง รัชายาทก็ตกใจมาก มเหสีก็มาเล่าเรื่องให้องค์ชายมยองอานฟัง ว่าเมื่อนานมาแล้ว มีเด็กชายชื่อฮยอนได้เกิดมาพ่อของเขาเป็นช่างตีเหล็ก แม่ของเขาเป็นกีแซง นางคณิกา ภาพก็ย้อนไปตอนที่มเหสีเป็นกีแซง เธอเอามีดมาให้ทรงช่วยฝนให้คม เพื่อที่เธอจะได้ใช้ปลิดชีพตัวเอง ทรงบอกว่าให้เธอใช้ชีวิตต่อเถอะ มเหสีบอกว่าไม่ว่าเธอจะทำงานหนักแค่ไหน ก็ไม่มีวันไถ่ตัวเองออกไปได้ ทรงบอกว่าเขาจะไถ่ตัวเธอเอง เขาไม่อยากเห็นผู้หญิงที่งดงามมาอยู่ในที่แบบนี้ มเหสีบอกว่าเธอไม่มีค่าพอกับเงินของทรงหรอก เธอโดนพ่อขายแลกข้าวห้ากระสอบตั้งแต่ห้าขวบ อย่าทำอะไรโง่เขลาเพียงเพราะหลงไหลในรูปกายของเธอเลย ทรงบอกว่าเขารู้ว่าจิตใจเธอก็งดงามเหมือนกัน เขาแค่ไม่อยากทนเห็นโลกที่คนดีๆต้องตายตกไป แล้วทรงก็พามเหสีที่ตอนนั้นเป็นกีแซงออกมา แล้วก็แต่งงานกัน ตอนนั้นพวกชาวบ้านรวมถึงเฒ่าแก่ทั้งสองก็พากันมาร่วมยินดีด้วย รวมถึงซังกุงควอนที่มาช่วยแต่งหน้าให้กับเธอมเหสีบอกกับองค์ชายว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าท้องกับสามีของเธอ เธอก็ตั้งชื่อลูกว่าฮยอน เพื่อให้เขาเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาที่เหมือนกับคำว่าฮยอน มเหสีมองหน้าองค์ชายแล้วก็คิดในใจว่านั่นแหละคือชื่อของเขา องค์ชายถามว่าเล่าเรื่องนี้บอกเขาทำไม เขารู้จักเด็กชายในเรื่องนี้ไหม มเหสีบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่สมควร เธอจะเล่าเรื่องเด็กชายคนนั้น และเรื่องของพ่อแม่ของเด็กชายให้ฟังด้วยมเหสีก็ลูบหัวองค์ชายไปด้วย กลั้นน้ำตาไปด้วย รัฐายาทถามเสนาซ้ายว่าคิดว่าลูกชายของทรงคือเขาจริงๆหรอ เสนาซ้ายบอกว่าวันเกิดที่ระบุไว้ตรงกับวันเกิดขององค์ชายมยองอันจริง รัฐายาทตอนนี้ก็จิตใจว้าวุ่นไปหมด เสนาซ้ายบอกให้ทำใจให้สงบ จดหมายนี้เป็นจดหมายสุดท้าย ก่อนพ่อแจอีตาย ต้องไม่ใช่เรื่องโกหกแน่ๆ ให้รัฐายาทนึกถึงแค่ครอบครัวของตัวเองและทิ้งความรู้สึกที่ไม่จำเป็น รัฐายาทก็เอาจดหมายมาให้มยองจิน มยองจินก็ถามว่า งั้นหมายความว่า พ่อแจอีฝังหินสลักหลุมศพไว้ใต้เตาเผาไฟหรอ การัมคิดว่าถ้ามีคนเจอหินนั่น ทุกคนก็จะรู้ว่าลูกชายของซงคือใคร เพราะแบบนี้ครอบครัวแจอีถึงโดนฆ่าไงล่ะ มยองจินบอกว่าก่อนชิมยองตาย มีข่าวว่าเขาค้นหาบางอย่างทั่วบ้านแจอี ต้องเป็นหินสลักนั่นแน่ ภาพก็ย้อนไปตอนที่ชิมยองหาของไปทั่วบ้าน พอไม่เจอเขาก็เกรี้ยวกราดโมโหมากพระทายาทก็สั่งให้การัมกับมยองจินไปที่แกซอง และหาหินสลักนั้นให้เจอ แต่เมื่อพวกเขากลับมาในวังต้องโกลาหลแน่ๆ ถ้าได้หินนั้นมาให้มยองจินเก็บไว้กับพ่อของเขา ซองอนก็มานั่งคิดเรื่องจดหมายที่มเหสีให้เขา เรื่องที่ซุนดนคือแจอี เขาคิดว่าทำไมมเหสีต้องเอาให้เขา ถ้าคิดว่าเป็นเรื่องหยอกล้อกันของนางใน ตอนที่พวกขันทีกำลังสนใจกล่องเก็บจดหมายภูตผีอยู่นั่น พระทายาทก็กลับมาพอดีพอเห็นกล่องเปิดอยู่เขาก็ตกใจมากถามว่ามันเปิดได้ยังไง และของหายไปไหน หัวหน้าขันทีบอกว่าแจอีเข้ามา ตามหารัชทายาทแล้วก็ดูรีบร้อนมาก ดูกล่องใบนี้เสร็จก็ร้องบอกว่าพระชายาตกอยู่ในอันตราย พระทายาทที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบร้อนออกไปทันที องครักษ์ก็มาแจ้งฝ่าบาทว่าพระชายาตายแล้ว เขาก็ตกใจหนักมาก แจอีก็โดนพวกทหารจับกุมตัวออกมาจากห้องพระชายา พระทายาทที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมาก ตะโกนถามว่าทำอะไรกันอยู่ ปล่อยตัวเธอเดี๋ยวนี้ ไม่รู้เหรอว่าเป็นขันทีที่ตำหนักเขา กล้าดียังไงทำกับเธอแบบนี้ พระทายาทเห็นเลือดที่มือแจอีก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทหารบอกว่าพวกเขาจับกุมตัวแจอีไปขังตามคำสั่งฝ่าบาท ทหารบอกว่าพระชายาโดนลอบฆ่า และแจอีก็รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนฆ่านาง พระทายาทก็ตกใจมาก รับสารภาพอย่างนั้นหรอ พระทายาทก็ถามแจอีว่าบอกความจริงเขามาเถอะว่าได้ฆ่าพระชายาจริงไหม บอกเขามาว่าทำไมต้องรับสารภาพทั้งที่ไม่ได้ทำ แจอีตอบว่าเป็นความจริง เธอเป็นคนฆ่าพระชายา พระทายาทก็อึ้งตกใจมาก แจอีก็ตะโกนบอกให้ทุกคนฟังเธอ เธอไม่ใช่โกซุนดล พระทายาทก็ตะโกนขัดว่าหยุดเดี๋ยวนี้ แจอีก็พูดต่อว่าเธอคือฆาตกรแห่งแกซอง มินแจอี เธอฆ่าครอบครัวตัวเองและแอบเข้าวังเพื่อมาฆ่ารัชทายาทและเธอฆ่าพระชายาด้วยมีดของเธอเอง เธอคือคนร้าย แล้วแจอีก็สั่งให้ทหารเอามีดของเธอให้ทุกคนดู พวกขันทีกับนางในในวังตะวันออกจะรู้ว่ามีดที่ใช้ฆ่าพระชายาคือมีดของเธอ แจอีมองหน้ารัชทายาทแล้วก็ส่ายหัวให้รัชทายาททั้งน้ำตา หัวหน้าขันทีที่เห็นมีดก็ยืนยันว่าเป็นของแจอีจริง ทหารบอกว่ามีนางในกลุ่มหนึ่งเห็นแจอีวิ่งเข้าไปในห้อง แล้วฆ่าพระชายาด้วยมีดเล่มนี้ แจอีก็ได้แต่ส่งสายตาเศร้าให้กับรัชทายาท รัชทายาทก็เสียใจที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ เพราะเป็นคำสั่งของฝ่าบาท รัชทายาทสั่งให้ไปตามซังกุงชเวมา เพราะเธอมีหน้าที่ดูแลพระชายา ซังกุงชเวก็เดินเหมือนคนจิตหลุดอยู่ในวัง ภาพก็ย้อนไปตอนที่ซังกุงแทงโซอึนจนตาย ซังกุงชเวก็เดินมาทำความเคารพซังกุงควอนแล้วก็เดินจากไป ซังกุงควอนเข้ามาที่ห้องมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนไว้ว่าว่าที่กษัตริย์มีเพียงคนเดียวคือองค์ชายอึยอนผู้ที่เธอดูแลรับใช้มาตั้งแต่เด็กเธอเสียใจเพียงเรื่องเดียวคือเธอไม่มีโอกาสได้เห็นพระชายาทคนที่สังหารองค์ชายอึนยอนถูกปลดจากตำแหน่งด้วยตาตัวเองซังกุงควอนก็เอาจดหมายอีกฉบับมาสลับกับจดหมายของซังกุงชเวพวกขันทีที่มาตามหาซังกุงชเวก็พบว่าเธอฆ่าตัวตายไปแล้วซังกุงควอนก็เอาจดหมายที่สลับมาให้มเหสีมเหสีก็รีบเผาทิ้งทันทีรัฐายาทได้อ่านจดหมายที่สลับมาเนื้อหาบอกว่าเธอขอชดใช้ความผิดที่ไม่อาจปกป้องพระชายาได้ด้วยชีวิตของเธอหัวหน้าขันทีก็ถามว่าในเมื่อซังกุงชเวทิ้งจดหมายลาตายแบบนี้ก็แน่นอนแล้วไม่ใช่เหรอว่าแจอีเป็นคนฆ่าพระชายารัฐายาทก็โมโหมากทุบโต๊ะเสียงดังลั่นห้องซองอนที่เพิ่งรู้เรื่องแจอีเขาก็ตกใจไม่แพ้กันพยายามจะไปหาแจอีที่คุกทหารก็มาห้ามไว้บอกว่าแจอีปลอมตัวเข้าวังจะลอบฆ่ารัฐายาทและตอนนี้ก็ฆ่าพระชายาความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่ซองอนมีกับนางจะต้องตัดทิ้งไปซะแจอีที่โดนขังคุกอยู่ก็โดนทหารพูดจาหยามเหยียดบอกว่าเธอชั่วช้าเดี๋ยวเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเป็นขันทีเป็นคนวิปริตมากรัชทายาทก็นั่งคิดว่าแจอีไม่มีทางฆ่าพระชายาแน่นอนแล้วก็มานั่งคิดถึงที่แจอีมาเปิดกล่องจดหมายแล้วบุ่มบามออกไปบอกว่าพระชายาตกอยู่ในอันตรายนึกถึงที่แจอีสารภาพว่าตัวเองคือฆาตกรแห่งแกซองมินแจอีรัชทายาทก็คิดว่าแจอีต้องรู้แน่นอนว่ามันเป็นกับดักแจอีรู้ว่าไม่สามารถปกปิดตัวตนได้อีกต่อไปจึงพยายามตัดความเชื่อมโยงกับเขาก่อนที่ศัตรูจะใช้เธอเป็นเครื่องมือใช้ทำลายเขาแจอีเลยสารภาพต่อหน้าทุกคนว่าแทรกซึมเข้ามาในวังก็เพื่อปกป้องเขาแจอีได้แต่ร้องไห้และคิดว่ารัฐายาทจงปล่อยมือจากเธอเถอะต้องปล่อยเธอไปและคิดถึงอนาคตของตัวเองเข้าไว้นะรัฐายาทก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะหาหนทางช่วยแจอีให้ได้ซองอุนก็มาบอกเสนาซ้ายว่าไม่ใช่แจอีแน่นอนเขาเคยเจอเธอหลายครั้งเธอไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนเสนาซ้ายก็บอกว่าใช่แจอีไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงหรอกซองอุนก็สงสัยว่าพ่อของเขารู้เรื่องแจอีอยู่แล้วหรอที่ท้องพระโรงเสนาขวาก็รีบมาขอให้ฝ่าบาทปลดองค์รัชทายาทเพราะปล่อยให้ผู้หญิงที่ทำเรื่องผิดศีลธรรมร้ายแรงเข้ามาสร้างความวุ่นวายในวังที่ฝ่าบาทอยู่เสนาซ้ายก็สวนว่าแต่แจอีรับสารภาพแล้วว่าเข้ามาในวังเพื่อจะลอบฆ่ารัชทายาทเสนาขวาก็แย้งว่าเพราะแจอีมีใจให้รัชทายาทเลยสารภาพเท็จแบบนั้นฝ่าบาทก็ถามว่ามีใจงั้นเหรอผู้หญิงที่ทำผิดร้ายแรงกล้าตกหลุมรักรัชทายาทอย่างนั้นเหรอใต้เท้าฝ่ายขวาก็บอกคนในวังตะวันออกเขารู้กันหมดว่ารัชทายาทชอบแจอีแบบออกหน้าออกตาขนาดไหน อัครเสนาก็บอกว่าทั้งหมดเป็นแค่การสร้างสถานการณ์พระทายาทแค่มีน้ำใจเมตตาแต่เสนาขวากลับใส่สีตีไข่เสนาขวาก็เถียงอีกว่าว่าที่กษัตริย์ตามืดบอดเพราะความรักฝ่าฝืนกฎหมายทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นก็มีคู่มั่นเสนาซ้ายก็โมโหมากรีบตะโกนบอกให้หยุดพูดอัครเสนาก็ด่าว่ากล้าดียังไงถึงคิดเองเออเองพูดจาให้ราชวงศ์แปดเปื้อนเสนาขวาก็บอกให้ฝ่าบาทไต่สวนแจอีแบบเข้มงวดเพื่อไม่ให้มีคำโกหกออกจากปากแจอีอีกเปิดเผยสิ่งชั่วช้าที่แจอีทำให้คนรู้ทั่วกันและตระหนักถึงกฎหมายในประเทศและยังบอกให้ลงโทษเสนาซ้ายเรื่องการทุจริตในการเลือกพระชายาด้วยและคนรับใช้ของบ้านโซอึนก็เข้ามาเขาบอกว่าเขาแค่แอบฝังแม่ของโซอึนไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเท่านั้นเขาบอกว่าเขาแค่แอบฝังแม่ของโซอึนไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเท่านั้นพ่อโซอึนกำชับไว้ว่าเรื่องนี้ต้องห้ามใครรู้เด็ดขาดซองอนก็ได้แต่มองพ่อด้วยความเป็นห่วงอยู่ข้างหลังเสนาขวาก็บอกตระกูลเสนาซ้ายพยายามแทรกแซงการคัดเลือกและผลักดันคนคุณสมบัติบกพร่องมาเป็นพระชายาฟาบาทก็นึกถึงตอนที่เขาสั่งให้เสนาซ้ายกับอัครเสนาให้ปลอมแปลงประวัติของโซอึนเพื่อให้โซอึนเป็นพระชายาตระกูลโชจะได้ไม่เกี่ยวดองกับราชวงศ์อีกฟาบาทก็ทำเป็นถามเสนาซ้ายว่าเรื่องจริงไหมใต้เท้าฝ่ายซ้ายก็บอกเรื่องนี้ต้องมีกลุ่มคนพยายามใส่ร้ายเสนาซ้ายกับตระกูลแน่ๆเสนาซ้ายก็รีบแทรกว่าเป็นความจริงเขาตัดสินใจทำเพื่อหยุดยั้งอำนาจตระกูลโชเพื่อลูกหลานของตัวเขาเองเสนาขวาก็แย้งว่าฟังไม่ขึ้นเสนาซ้ายหักหน้าฝ่าบาทเพื่อประโยชน์ของตัวเองก็ต้องให้เสนาซ้ายรับโทษพวกขุนนางก็พากันขอให้ฝ่าบาทปลดรัชทายาทและลงโทษเสนาซ้ายแจอีก็นอนหมดเรี่ยวแรงอยู่ในคุกพอเธอลุกขึ้นมานั่งแล้วหันกลับไปก็เจอกับองค์รัชทายาทแจอีถามรัชทายาทว่าแก้ไขปริศนาจดหมายลับได้แล้วใช่ไหมรัชทายาทบอกว่ามันใช่เรื่องสำคัญตอนนี้หรออีกไม่นานแจอีต้องโดนไต่สวนพวกนั้นจะทรมานแจอีตามบาปที่ทำลงไปแจอีจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกตีและหักกระดูกทำไมถึงสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำแจอีถามรัชทายาทว่าไม่รู้เหตุผลจริงๆหรอรัชทายาทมีสิ่งที่ต้องทำคนบริสุทธิ์ต้องตายไปอีกคนแล้วคิดว่าเพราะอะไรพระชายาถึงโดนฆ่าล่ะแจอีก็หยิบจดหมายภูตผีให้รัชทายาทในจดหมายตัวแดงคือจะแก่ตายเพียงลำพังไร้ภรรยาและลูกหลานแจอีบอกว่าจดหมายบอกคำใบ้ไว้หมดแล้วผู้คนจะพยายามปลดรัชทายาททุกคนจะหันหลังให้เขาเขาจะเหลือตัวคนเดียวพวกมันจะไม่หยุดจนกว่าคำสาปในจดหมายจะบรรลุรัชทายาทต้องหยุดพวกมันให้ได้รัชทายาทบอกว่าถ้าแจอีตายถ้าแจอีไม่อยู่กับเขาเขาจะทำทุกอย่างไปเพื่ออะไรแจอีบอกว่าพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้เธอรัชทายาทเป็นเพียงคนเดียวที่จะล้างมลทินให้เธอได้เพื่อครอบครัวของเธอจะได้ไปสู่สุคติรัชทายาทต้องขึ้นครองบัลลังก์เป็นกษัตริย์ที่ปราดเปรื่องเหมือนที่พ่อเธอเชื่อมั่นรัชทายาทต้องเข้มแข็ง อย่าหันหลังกลับมาดู สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่น สิ่งที่เธอต้องการให้รัชทายาททำมีเพียงเท่านี้ ขอโทษที่ต้องจากไปคนเดียว และทิ้งภาระให้รัชทายาท รัชทายาทก็ตกใจถามว่าจากไปเหรอ แจอีจะจากไปไหน อย่าพูดแบบนั้น แจอีบอกว่าเธอไม่กลัวความตาย ยังไงซะ เธอก็กำลังจะได้ไปในที่ที่พ่อแม่และพี่ของเธออยู่ แต่มีเรื่องหนึ่งที่เธอยังไม่ได้ทำตามความตั้งใจ เธอยังไม่ได้บอกความในใจกับผู้ชายที่เธอมีใจให้ เธอถามรัชทายาทว่าอยากรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เธอจะบอกตอนนี้แหละ แจอีก็ร้องไห้บอกว่าผู้ชายที่เธอมีใจให้คนที่เธอตกหลุมรักก็คือรัชทายาท รัชทายาทก็ร้องไห้แล้วถามว่าทำไมถึงมาบอกเขาเอาป่านนี้ แจอีบอกว่าเธอบังอาจตกหลุมรักผู้ที่ไม่สมควรมีใจให้ ทั้งที่ควรเก็บงำความรู้สึกนี้ไว้ แต่ว่าเธออยากบอกรัชทายาทไว้ ยังไงซะนี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้าย เธออยากบอกให้รู้ว่าที่ผ่านมา เธอมีความสุขขนาดไหนที่ได้พบและตกหลุมรักรัชทายาท เธอขอโทษที่ล่วงเกิน อย่าให้อภัยเธอเลยนะ ตอนนี้ทั้งแจอีทั้งรัชทายาทก็ร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกมาก การัมก็พามายองจินมาที่บ้านแจอี การัมก็นึกถึงตอนที่เธอปลอมตัวออกไปข้างนอกกับแจอี การัมถามมายองจินว่าถ้าแจอีล้างมลทินให้ตัวเองได้ เธอจะกลับมาที่นี่ไหม มายองจินก็ถามการัมว่าแล้วการัมล่ะ กลับมาที่นี่ไม่ได้หรอก การัมก็ถามว่าทำไมล่ะ มายองจินบอกว่าก็การัมสัญญากับเขาแล้วว่าจะอยู่กับเขาตลอดชีวิต การัมก็นึกถึงตอนที่เธอบอกว่าเธอจะเป็นลูกศิษย์ของมายองจินตลอดชีวิต การัมก็เถียงว่ามันจะเป็นสัญญาไปได้ยังไง มยองจินก็เถียงกลับว่าเป็นสิ ถ้าเขาบอกว่าเป็นสัญญาก็ต้องเป็น ทั้งสองก็พากันมาที่ครัวเพื่อหาแผ่นหินสลัก การามมาถึงก็นั่งเขี่ยหาเลย มยองจินก็ทำเป็นบอกว่ารัฐทายาทสั่งเขามา การามไม่ต้องทำ แล้วก็ไปโอบให้การามลุกขึ้น ปัดที่นั่งให้แล้วให้การามนั่งดูเขาเฉยๆ มยองจินก็พยายามล้วงเตาแต่ล้วงเท่าไหร่ก็ไม่เจอ การามก็คอยบอกให้ล้วงลึกๆเข้าไปทั้งตัวเลยก็ได้ตอนนั้นเองเขาก็เจอกับแผ่นหินที่เขียนว่าตระกูลอีจะพินาศ คนจากตระกูลซงจะปรากฏตัว และตั้งราชวงศ์ใหม่ ซงซูชอน ยี่สิบห้า มิถุนาปีมะโรง ซงฮยอนเกิดวันที่ เก้า มีนาปีมะเสง ซานก็มาหาแทกัง แทกังก็นึกถึงตอนที่รัชทายาทบอกว่าถ้าซานมาหาแล้วบอกอะไรช่วยบอกเขาได้ไหม แทกังบอกกับซานว่าเขาหวังว่าตัวเองจะพูดได้เต็มปากว่าดีใจที่พี่เขายังไม่ตาย แต่เป็นเรื่องจริงหรอที่พี่ยิงศรใส่รัชทายาทฆ่าครอบครัวแจอี โปรยกระดาษแดงคำสาปทำเรื่องพนันลงไป โดยแต่งตัวเป็นเขาจริงๆหรอ ซานบอกว่าเขาต้องทำตามคำสั่ง พวกเขาถึงจะได้กลับบ้าน แทกังก็บอกว่าแต่ซานฆ่าคนบริสุทธิ์ไปนะ ซานก็สวนว่าแล้วชาวบยอกชอนล่ะ ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์หรอ แทกังไม่รู้หรอกว่าพวกเขาต้องตายยังไง แทกังก็บอกให้สารภาพกับรัฐายาทเถอะ ถ้าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นในบยอกชอน ซานก็แทรกว่าเขาไม่ไว้ใจพวกเครื่องแบบ แทกังกลับแกซองกับเขาเถอะ คนบยอกชอนที่รอดอาศัยอยู่ที่นั่น เขากำลังจะไปหมู่บ้านแนวัง มีภูเขารายล้อม ในวันที่พระจันทร์เต็มดวง แทกังจงไปที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บนเขาทรงอัก เขาจะรอที่นั่น แทกังไม่ต้องไปทันที แต่จำไว้เสมอว่าเขาจะรอที่นั่น อย่าลืมล่ะ พวกขุนนางก็คือถวายฎีกาให้ฝ่าบาทกองเท่าภูเขา แต่ในระหว่างที่อ่านฎีกาอยู่ก็มีกระดาษแผ่นเล็กๆแทรกมาด้วย แทกังก็เอาเรื่องที่ซานบอกเขามาบอกรัชทายาท รัชทายาทถามแทกังว่าตอนตัดสินใจมาบอกเขาไม่คิดห่วงพี่ชายฝาแฝดหรอ แทกังตอบว่ารัชทายาทมีคำสั่งแล้ว เขาก็เพียงทำตาม รัชทายาทบอกว่าสิ่งที่ซานทำผิดร้ายแรง เขาฆ่าคนบริสุทธิ์ ป้ายความผิดให้คนอื่น สาปแช่งราชวงศ์ วางแผนก่อกบฏ แทกังคิดไหมว่าซานสมควรชดใช้ในความผิดที่ก่อ แทกังบอกว่าไม่ว่าพี่ของเขาจะโดนลงโทษยังไง เขาคิดว่ามันยุติธรรมแล้ว เขาเชื่อว่ารัฐายาทจะตัดสินใจโดยชอบธรรม รัฐายาทถามแทกังว่าจะไว้ใจเขาและทำตามที่เขาบอกไหม รัฐายาทถามว่ามีทหารภักดีกับแทกังกี่คน ซองอนก็มาหารัฐายาทถามว่าจะปล่อยแจอีไว้แบบนั้นหรอ รัฐายาทก็รู้ดีว่านางไม่ได้ทำผิดอะไร จะนิ่งดูดายอยู่แบบนี้หรอ รัฐทายาทตอบว่ามีผู้คนต้องการปลดเขาจากตำแหน่งมากมาย ตอนนี้รักษาตำแหน่งก็ยากแล้ว เขาไร้อำนาจจัดการเรื่องนั้น ซองอนก็ถามรัชทายาทว่าไม่มีใจให้แจอีสักนิดเดียวเลยหรอ ไม่สิ รัชทายาทอะไม่รู้เลยหรอว่าแจอีมีใจให้ รัชทายาทก็ได้แต่นิ่งเงียบ เสนาขวาก็มาบอกฝ่าบาทว่าไม่ใช่เวลาที่ฝ่าบาทเอาความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสิน ฎีกามีถวายมาทุกวัน เขาขอให้ฝ่าบาทเสริมความแข็งแกร่งของประเทศ เลือกองค์ชายที่ไร้ข้อบกพร่องมาเป็นว่าที่กษัตริย์ ปลดรัชทายาทออกจากตำแหน่ง ตอนนั้นเองรัชทายาทก็มาคุกเข่าหน้าตำหนักฝ่าบาท เพื่อให้ฝ่าบาทปลดเขาจากตำแหน่ง รัชทายาทบอกกับฝ่าบาทว่าได้โปรดปลดเขาเขารู้ดีว่าโกซุนดลเป็นผู้หญิง เขายอมให้แจอีอยู่ข้างกาย เพราะแจอีร้องขอให้ช่วยล้างมลทินให้ เขาได้ทำบาปมหันต์ ทำผิดจารีตประเพณี เขาจึงไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นว่าที่กษัตริย์ อย่าให้อภัยเขาและได้โปรดปลดเขาจากรัฐายาทด้วย ฝ่าบาทก็นั่งคิดไม่ตก รัฐายาทก็ยังคงคุกเข่าอยู่ที่หน้าตำหนัก ซองอนกับเสนาซ้ายก็ได้แต่ยืนมองห่างๆ แจอีตอนนี้สภาพก็แทบจะไม่ไหวแล้ว เสนาขวาก็มานั่งคิดว่าเพื่อผู้หญิงคนเดียวรัฐายาทยอมสละตำแหน่งเลยเหรอ มเหสีก็นั่งคิดว่าหรือรัฐายาทอ่ะจะมีใจให้แจอีจริงๆ แล้วก็นั่งมองไปที่ปลาตัวนั้น รัฐายาทที่นั่งคุกเข่าอยู่ ตอนนี้ก็เหมือนไม่มีเรี่ยวแรงเหลือแล้ว วันต่อมาฝ่าบาทก็สั่งปลดรัชทายาท องค์หญิงกับองค์ชายก็พยายามมาห้ามไม่ให้รัชทายาทออกจากวัง แต่ทหารก็ห้ามพวกเขาเข้าไป เหล่าขันทีนางในก็พากันมาร้องเรียกรัชทายาทด้วยความเจ็บปวด รัชทายาทก็โดนสั่งให้ออกจากวังไปอยู่ที่กังฮวาโด เสนาซ้ายก็โดนลงโทษที่ปกปิดความจริง เรื่องที่แม่ของโซอึนตายแล้ว และเสนอชื่อโซอึนคัดเลือกพระชายา ตอนแรกโทษคือประหาร แต่เพราะเสนาซ้ายยอมรับและทำเพื่อประโยชน์บ้านเมือง จึงโดนไล่ออกจากตำแหน่ง กักบริเวณแค่ในบ้านตัวเอง โดยมีทหารจับตาดูตลอด แจอีก็โดนลงโทษ แจอีสารภาพว่าฆ่าครอบครัวและลอบฆ่าพระชายา เนื่องจากมีหลักฐานมัดตัว แจอีต้องโดนโทษประหารชีวิต การามกับมยองจินก็มายืนฟังชาวบ้านคุยกัน เรื่องที่ซองอนจะไม่โดนโทษอะไรที่พ่อเขาทำ การามมองหน้ามยองจินแล้วก็พยักหน้าให้ มยองจินก็กำห่อผ้าที่ห่อแผ่นหินสลักไว้แน่น มเหสีก็นั่งดูปลากับขวดอะไรสักอย่าง เธอบอกว่าตอนนี้แหละที่ทุกคนจะหันหลังให้รัชทายาท จะเหลือตัวคนเดียว และเป็นบ้าเร่ร่อนไปทั่วประเทศ สุดท้ายก็จะตายอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีอะไรที่รัชทายาททำได้หรอก อย่าดิ้นรนไปเลย เพราะคำสาปนี้จะคลายได้ ก็ต่อเมื่อรัชทายาทตายแล้วเท่านั้น พวกฝ่ายขวาก็มานั่งคุยกันว่าเสียดายที่ซองอนรอดไปได้ พวกเขาคิดว่าซองอนเป็นคู่มั่นแจอี แล้วโดนรัชทายาททำลายตระกูล ซองอนคงหมดความภักดีแล้ว เสนาขวาก็บอกว่าไม่ว่ายังไง เขาก็จะฆ่ารัชทายาทก่อนไปถึงกวางฮาโด มเหสีก็เรียกซองอนมาพบ เธอถามว่าซองอนเป็นคนอารักขารัชทายาทไปกังฮวาโดใช่ไหม มเหสีก็ยื่นขวดเล็กๆให้ซองอนบอกว่าถ้ารัชทายาทไปถึงให้เอาให้รัชทายาท ซองอนถามว่ามันคืออะไร มเหสีบอกว่ารัชทายาทเดินทางไกล ไม่อยากให้กระหายน้ำเป็นชาที่เธอชงเอง เพื่อรัชทายาทจะได้หลุดพ้นจากวังนี้ และลืมความเจ็บปวดทั้งหมดจะได้อยู่เป็นสุขสักที ซองอนก็แอบเหลือบมองไปที่ปลาที่มเหสีเลี้ยง เสนาขวาก็ให้คนมาบอกซองอนว่าเขาเรียกพบ เสนาขวาบอกว่าเขาพยายามทำให้พ่อซองอนกลับมารับตำแหน่งเดิม และซองอนเองก็คงไม่อยากเป็นหัวหน้าหน่วยไปตลอดชีวิตใช่ไหม เขาบอกว่าก่อนที่รัชทายาทจะไปถึงจุดหมาย อยากให้ซองอนฆ่ารัชทายาทซะ ซองอนก็เหลือบมองไปที่คนของเสนาขวา ซองอนถามว่าคำสั่งปลดพ่อของเขามาจากฝ่าบาท เสนาขวาจะช่วยยังไง เสนาขวาบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครเป็นว่าที่กษัตริย์ และองค์ชายมยองอันต้องได้เป็นแน่ ถ้าซองอนทำตามคำสั่งของเขา เขาจะรักษาสัญญาแน่นอน ซองอน ซองอนก็บอกงั้นเขาจะทำตามคำสั่ง แต่ขอสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร เขียนสัญญาว่าลงเรือลำเดียวกัน และลงลายมือชื่อของเสนาขวาด้วย ซองอนก็มานั่งดูขวดที่มเหสีให้ พร้อมกับซองจดหมายอีกฉบับ องค์หญิงก็มานั่งร้องไห้ถามฝ่าบาทว่าจะไล่รัชทายาทไปแบบนี้จริงๆหรอ รัชทายาทก็เดินทางออกจากวัง มีซองอนที่คอยนำขบวน มเหสีก็นั่งนึกถึงคำสาปท่อนที่ว่าเพื่อนคนสนิทจะหันมาแทงข้างหลังเจ้า ระหว่างทางก็มีพวกคนชุดดำดักซุ่มอยู่ตลอดทาง ซองอนก็เห็นพวกนั้นตลอดทาง แจอีก็โดนจับมัดมือ ทหารก็ลากเธอเดินไปทั่วหมู่บ้าน ระหว่างทางก็มีพวกคนชุดดำดักซุ่มตามเหมือนกัน มเหสีก็นึกถึงคำสาปว่ามีผู้คนมากมายต้องตายเพราะความโง่เขลาของเจ้า ตอนนั้นเองพวกคนชุดดำก็ออกมาต่อสู้กับทหารที่คุ้มกันรัชทายาท หัวหน้าองครักษ์ที่ช่วยรัชทายาทให้หนีไป แต่เขากลับโดนแทงเอง คนชุดดำก็ขี่ม้าตามทันรัชทายาทกำลังจะฟันจากด้านหลัง แต่รัชทายาทหลบทันกระโดดลงจากม้ากระแทกพื้นอย่างแรง คนชุดดำก็เอาดาบมาจ่อรัชทายาท เขากำลังจะฟันรัชทายาท แต่ซองอนมาขวางไว้ แล้วซองอนก็เอาดาบมาจ่อรัชทายาทแทน ซองอนถามคนชุดดำว่าลืมแล้วเหรอว่าคนนั้นสั่งให้เขาเป็นคนฆ่ารัชทายาทเอง ซองอนก็ไล่คนนั้นออกไป พอคนนั้นไปพ้น ซองอนก็รีบขอโทษรัชทายาทแล้วยื่นมือให้รัชทายาทจับลุกขึ้น ซองอนเคยบอกรัชทายาทว่าต้องปกป้องแจอีให้ได้ และต้องหาหนทางรักษาตำแหน่งไว้ให้ได้ รัชทายาทถามซองอนว่าไม่เกลียดเขาเหรอ แม้ว่าแจอีจะมาหาเขา เขากลับไม่ส่งแจอีไปหาซองอน ซองอนตอบว่าเกลียดสิ ถ้าบอกเขาแต่เนิ่นๆ รัชทายาทคงไม่ต้องรู้สึกแย่แบบนี้ คงไม่ต้องแบกรับภาระทุกอย่างไว้คนเดียว รัชทายาทก็ถามซองอนว่าคิดแบบนั้นจริงๆหรอ ซองอนบอกว่ารัชทายาทอะลืมไปแล้วเหรอว่าเขาเคยบอกว่าไม่มีเวลาไหนเลยที่เขาไม่เป็นเพื่อนกับรัชทายาทเขาจะช่วยแจอีเพื่อรัชทายาทและจะเสี่ยงชีวิตเพื่อให้รัชทายาทรักษาตำแหน่งไว้ให้ได้แจอีที่กำลังจะเดินข้ามสะพานพวกชายชุดดำก็วิ่งมาต่อสู้กับพวกทหารแจอีก็โดนชายชุดดำลากไปแต่ก็พยายามต่อสู้ให้ตัวเองหลุดรอดทำทุกวิถีทางแม้มือจะโดนมัดไว้แต่ก็พยายามสู้ทุกทางแต่พอชุดดำจับแจอีแบกแจอีก็สู้ไม่ไหวตะโกนด่าให้ปล่อยตัวเธอถามว่าคนชุดดำเป็นใครกันแน่ชุดดำก็เอาแจอีมาปล่อยกลางป่าแจอีก็ถีบกลางอกไปทีนึงชุดดำก็เลยเอาดาบมาจ่อแจอีเปิดหน้าออกมาก็คือแทกังแทกังบอกว่าเขาเป็นองครักษ์ยังไงล่ะแทกังก็ตัดเชือกให้แจอีเขาบอกว่ารัฐายาทสั่งให้เขามาชิงตัวแจอีแทกังก็ยื่นมือให้แจอีจับลุกขึ้นแจอีก็ยอมจับลุกขึ้นแต่โดยดีแจอีถามว่ารัฐายาทส่งแทกังมาช่วยเธอจริงๆหรอแทกังบอกว่าใช่แจอีคิดจริงๆหรอว่ารัฐายาทจะปล่อยให้แจอีตายแทกังก็บ่นอุตส่าห์มาช่วยแท้ๆใจร้อนจริงๆเลยแจอีก็เลยมาช่วยปัดปัดดินที่เธอถีบแทกังเมื่อกี้แจอีก็บ่นให้ว่าก็น่าจะรีบบอกจู่ๆมีคนถือดาบเข้ามาจะให้อยู่เฉยๆอย่างนั้นหรอเธอจะแทกังก็ล้อเลียนแจอีแบบที่แจอีพูดบ่อยๆว่าข้าจะเอาคืนแน่เขารู้ว่าแจอีควบคุมตัวเองได้แย่แค่ไหน แจอีบอกว่าแทกังตัวจริงสินะ แทกังบอกว่าสภาพแจอีอะดูไม่ได้เลย เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนแต่งตัวแย่ขนาดนี้เสียสายตามาก แจอีก็สะบัดผมใส่ไปที แล้วรีบถามว่าแล้วรัชทายาทล่ะ ฟาบาทที่ปลดรัชทายาทแล้วก็ยังมีฎีกาเข้ามาไม่หยุดเพื่อให้แต่งตั้งองค์ชายมยองอันเป็นรัชทายาท ย้อนไปคืนวันที่ฟาบาทได้รับกระดาษแผ่นเล็ก รัชทายาทส่งมาบอกว่าให้ฟาบาทไปพบเขาแบบลับๆ เสนาซ้ายกับรัชทายาทเอาจดหมายลับของพ่อแจอีมาให้ฟาบาท และบอกให้ปลดเขาทั้งสองคนด้วย ฟาบาทก็ถามว่าจะให้เขาปลดทั้งรัชทายาทและไล่เสนาซ้ายออกได้ยังไง รัชทายาทบอกว่าแค่แผนตบตา เขาจะไปนั่งหน้าตำหนักฟาบาทและคุกเข่าขอให้ฟาบาทปลดเขา เสนาซ้ายก็เสริมว่าและฟาบาทต้องไล่เขาออกจากตำแหน่งตามที่พวกนั้นต้องการ ก่อนที่จะเปิดเผยความชั่วของตระกูลโช ต้องช่วยชาวยอกชอนก่อน ต้องบอกพวกเขาว่าเราพร้อมรับฟัง เพื่อให้พวกเขายอมละทิ้งความแค้น รัฐทายาทบอกว่าเขาจะลอบเข้าไปในหมู่บ้านแทวัง ต้องคืนชีวิตเหมือนประชาชนคนบริสุทธิ์ให้ พวกเขาถึงจะสามารถอยู่ในโชซอนได้ เสนาขวาที่รู้ว่ารัฐทายาทซองอุนและแจอีหายไปก็โมโหมาก รัฐทายาทกับซองอุนก็มาพบแจอี แทกัง มยองจิน และการัม รัฐทายาทบอกว่าพวกเขาจะไปที่หมู่บ้านแนวังกัน โชวอนโอก็รีบวิ่งแบบร้อนใจมาหาเสนาขวา เขาบอกว่าเขาคิดออกแล้วว่าเขาเคยเจอเท่าแก่ที่ไหน เท่าแก่ก็คือฮงแจยงเขารับสารภาพว่าเขาเป็นหัวหน้าให้ลงโทษเขาแค่คนเดียว แต่วันนั้นโชวอนโอก็สั่งโบยชาวบ้านแทบทุกคน คนของเสนาขวาก็มาที่โรงเตี๊ยมแต่ก็ไม่เจอใคร ก็ไปขู่หัวหน้าหมู่บ้าน ถามว่าใครสนิทกับพวกเท่าแก่บ้าง แล้วเขาก็เข้าไปฉีกๆเอากระดาษที่มยองจินวิเคราะห์ไว้ ก่อนจะกลับไปเขาก็เหลือบเห็นกังหันกระดาษอันนึง เท่าแก่ก็พาเด็กๆและชาวบ้านวิยอกชอนมาที่หมู่บ้านแนวัง มอรูก็ถือกังหันลมนั้นมาด้วย พวกชาวบ้านที่กำลังฝึกซ้อมการต่อสู้อยู่ พอเห็นซาน พวกเขาก็ทำความเคารพ รัฐายาทถามว่าเท่าแก่สองคนนั้นมาจากวิยอกชอนเหรอ การัมบอกว่าชาววิยอกชอนมักส่งข้าวของไปยังแกซองมาโดยตลอด เธอก็นึกได้ว่าเคยเห็นพวกเขาอ่ะส่งของกลับบ้านเกิดเหมือนกัน มายองจินก็บอกเขาอ่ะแวะไปหา แต่พวกเขาอ่ะจากไปพร้อมกับดาแรและมอรูแล้ว แจอีก็คิดว่าพวกเขาอ่ะคงไปที่หมู่บ้านแนวังแล้ว การัมก็หลุดปากถามว่างั้นคนที่ฆ่าโซอึนก็ต้องเป็นฝาแฝด แทกังก็บอกว่าตั้งแต่ตอนนั้นพี่ของเขาไม่ได้กลับไปที่วังอีกแล้ว รัฐายาทก็บอกว่าเป็นฝีมือซังกุงชเวต่างหาก ทุกคนก็ตกใจมากเป็นไปได้ยังไง แจอีก็ถามว่านางมาจากบยอกชอนหรอ รัฐายาทบอกว่านางอ่ะรับใช้พี่ของเขามานาน จริงๆต้องโดนไล่ออก แต่เขาขอให้ฝ่าบาทให้เธออยู่ต่อ แจอีก็คิดว่าซังกุงคงเชื่อข่าวลือเรื่องที่รัฐายาทเป็นคนถวายลูกท้อให้องค์ชายอืฮยอนเพื่อฆ่าพี่ชายตัวเอง รัฐายาทบอกว่าพวกนั้นน่ะสังเกตเห็นความเกลียดชังที่ซังกุงมีต่อเขาและยื่นข้อเสนอให้ร่วมมือกัน แจอีถามว่างั้นคนที่ส่งจดหมายพูดผีให้รัฐายาทล่ะ ซองอุนก็งงจดหมายพูดผีอะไร มันคืออะไร รัฐายาทก็ยื่นจดหมายนั้นให้กับซองอุน รัฐทายาทบอกว่าเขาได้รับเมื่อสามปีก่อน พอซองอุนเปิดอ่านก็ตกใจหนักมาก คนของเสนาขวาก็มาบอกว่าพวกเฒ่าแก่สนิทสนมกับมยองจิน แล้วเขาก็เอากระดาษของมยองจินมาให้เสนาขวา พร้อมกับกังหันกระดาษนั้นมาด้วย เป็นกระดาษที่มอรูเขียนที่อยู่ที่ในวัง และบอกว่าชาวบยอกชอนหลบซ่อนที่เขาทรงอัก มอรูเขียนให้มยองจินบอกว่าเขาอ่ะคงคิดถึงมากแวะไปเยี่ยมพวกเขาด้วย เสนาขวาที่ได้อ่านก็หัวเราะสะใจมาก คนของเสนาขวาบอกว่ารัฐายาทต้องไปที่นั่นแน่ และเสนาขวาไม่รู้จริงๆหรอว่าภรรยาของทรงที่พักฮันซูบอกว่าออกจากบ้านของเขาอ่ะคือใคร เสนาขวาก็นั่งนึกถึงตอนที่มเหสีมาที่บ้านเขาและขึ้นเกี้ยวไป ก็ตกใจรีบไปหยิบดูทะเบียนรายชื่อตระกูลมาดู ตอนนี้ก็คือโกรธจนแทบร้องไห้ เขาบอกว่ามันต้องตายสถานเดียว และ อี พี สิบเก้า ก็ตัดจบเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากทุกคนติดตาม อี พี ยี่สิบ ตอนจบด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ